ครับ วันนี้ก็ เหนื่อยเลยครับเพราะว่าเร่งทำมุ้งเขียวนะครับ กั้นนะครับโรงจอดรถที่บ้าน ให้งัว ที่กำลังป่วยนะครับ อยู่เพราะว่าเมื่อคืนยุงมันเยอะมากครับเนี่ยครับสังเกตดู มียุงวิ่งนะครับมียุงบินไม่วิ่ง <laughs> นะครับแล้ว งัวมันเป็นแผลที่เท้าครับ พอเป็นแผล เวลายุงกัดมันก็จะเอาลิ้นเลียนะครับและลิ้นมันสากมากพอลิ้นมันสาก มันก็จะทำให้ไปเปิดแผลที่มันเป็นอยู่นะครับ มันก็จะทำให้แผลไม่แห้งนะครับไม่หายสักทีนะครับผมใส่ยาม่วง นะครับแล้วก็ ฉีดยาฆ่าเชื้อให้มันแล้ว นะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันไม่ยอมหายสักทีเนื่องจากว่ามันเลียยุงตอนกลางคืนครับ สุมไฟแล้วก็ไม่อยู่นะครับสุมไฟผมพยายามสุมไฟไฟผมไม่ได้สุมธรรมดาผมสุมเยอะมากครับนี่ครับ สุมกันแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังได้กลิ่นฟันอยู่นะครับ คือสุมเยอะมากครับแต่มันเอายุงไม่อยู่นะครับผมก็เลยต้อง กั้นมุ้งนะครับ ใช้ผ้าตากข้าวนะครับ ผ้าตากข้าว3ผืน นะครับ ก็กั้นเลยครับกั้นโรงรถเลยนะครับ ใช้เวลา3ชั่วโมงครับเข้าไปดูข้างในแล้ว ไม่มียุงเลยนะครับ แต่ ตอนนี้ก็ให้หญ้าแล้วนะครับ กวาดขี้ออกแล้วก็ให้หญ้าแล้ว นะครับ ก็เป็นมื้อค่ำครับปกติผมจะให้หญ้ามื้อค่ำนะครับหลังจากเข้าคอกเป็นประจำนะครับ คือถ้ามันไม่อิ่มเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับแล้วก็ พอ เราย้ายมันนะครับเราก็ทำให้มันอิ่มแล้ว กลางคืนมันก็จะนอนหลับสนิทนะครับเพราะวันนี้จะไม่มียุงรบกวนนะครับ แล้วสังเกตดูนะครับตัวเล็กไม่ปัดเลยนะครับไม่ ปัดยุงเลยนะครับ ตัวใหญ่นี่คืออารมณ์ของมันครับอารมณ์ดีครับมันกินหญ้าอะไรมันจะปัดนะครับปัดตลอด ครับมันจะไม่เหมือนตัวเล็กนะครับสังเกตได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าดางรั่วตรงไหนบ้างนะครับตาข่ายตรงนี้เพราะผม ยังไม่ได้เช็คเลยครับเพราะว่ารีบทำนะครับเมื่อเย็นนี้เอง นะครับ ก็เลยไม่ได้ สังเกตว่ามีรูรั่วตรงไหนบ้างครับเดี๋ยว คืนนี้ตอนเที่ยงคืนจะลงมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามีรูรั่วไหมนะครับถ้ามีรูรั่วก็ปิดมันนะครับ ส่วนตัวที่ไม่มีปัญหาคือตัวที่ไม่ป่วยนะครับก็ต้องออกมาไว้นี่เหมือนกันเพราะว่าคอกชื้น นะครับจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้เป็น ที่เก็บของของผมนะครับ แล้วก็เป็นยุ้งฉางข้าว ทีนี้ผมก็เอาไฟที่เป็นไฟโซลาร์เซลล์มาติดนะครับแล้วก็กั้นคอก เอาของออกและกั้นคอกนะครับ ก็ให้มันกินหญ้าอยู่เหมือนกันครับ นี้ไอ้3ตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องยุงครับเพราะว่า ถ้ายุงมันกัดมันเลียอะไรก็ไม่มีปัญหาครับเพราะมันไม่มีแผลนะครับ คอกนี้ ไม่มีแผลนะครับเพราะนั้น มันทนยุงได้อยู่แล้วครับผมก็เลยไม่ซีเรียสเนี่ยครับผมก่อไฟ ก่อขนาดนี้ครับเมื่อคืนก่อไป2กองครับตรงนี้กองหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกกองหนึ่งเอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ ผมก็เลยต้องมานั่งตบยุงนั่งตียุงครับโหเป็นร้อยเลยครับไม่ได้ถ่ายรูปให้ดู นะครับเป็นร้อยเป็นพันเลยคือหนึ่งกำมือผมแปะเข้าไปที่ขางัวนะครับ ผมจะได้ยุงประมาณ30ตัวครับไม่ได้พูดเล่นนะครับของจริงเลย นะครับ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนก็ตอนเที่ยงคืนนะครับมานั่งตียุงมานั่งฆ่ายุง <laughs> ไม่มี นะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นช่วงที่พรุ่งนี้ตอนเย็นพายุจะเข้านะครับ ก็ เป็นพายุน่าจะเป็นพายุเที่ยวสุดท้ายแล้วมั้งขบวน ท้ายๆของอีสานแล้วครับเป็น หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ แนวโน้มว่าฝนจะตกนะครับผมก็เลยเก็บหญ้า นะครับไปกับพ่อตาและแม่ยายนะครับไป เก็บหญ้านะครับ เนี่ยครับ2คันรถซาเล้ง นะครับ เก็บหญ้าเก็บฟางนะครับ2คันรถซาเล้งเลย แต่ก็ยังไม่ได้เอาลงนะครับเพราะว่า ยุ่งกับทำดางวัวอยู่นะครับแล้วก็นี่ก็เป็น หญ้าสำรองนะครับสำรองครับสำรองไว้2วัน นะครับ สำรองไว้2วันก็ไม่รู้ว่าจะพอไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะไปเอามาเพิ่ม นะครับก็มี1ซาเล้ง2 3นะครับ4 5ตอนนี้มี6คันซาเล้งหญ้า6คันซาเล้ง แต่งัวจะกินหญ้าวันละ2คันซาเล้งถึง3คันซาเล้งนะครับแล้วแต่ความหิวแล้วก็ ความหนาแน่นของหญ้านะครับ ถ้าเป็นเนเปียก็ประมาณ8ถุงครับ นะถ้าเป็นหญ้าธรรมดาก็จะเป็นประมาณ 3-4 ครับ3ซาเล้งนะครับไม่เคยเกิน4นะครับประมาณ3นิดๆนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่5ซาเล้งเพราะฉะนั้นก็ได้ประมาณวันครึ่งนะครับ แต่พายุมันจะมาถึงวันที่30เพราะนั้นผมต้องสะสม หญ้าอีก ประมาณสัก2ซาเล้งถึง3ซาเล้งนะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ครับฟันขนาดนี้เอาไม่อยู่ครับยุงเอาไม่อยู่ นะครับโอเคนะครับนี่ก็คือ พามาดูงัวนะครับยามมืดยามค่ำ เล่นๆนะครับแล้วก็ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับแก้ไขปัญหาชั่วคราวนะครับมันจะมีช่องด้านบนครับด้านบนยังไม่ได้อุดนะครับ แต่ก็กำลังคิดอยู่วันๆอยู่ว่ายุงมันจะเข้าไหมนะครับ เพราะถ้ายุงเข้าผมก็ต้องขึ้นไปตีตะปูนะครับ เพื่อที่จะกั้นนะครับแต่ทีนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีถ้าคิดว่ายุงน่าจะวินต่ำๆนะครับ ข้างบนมันเข้าก็น่าจะเข้าน้อยๆเข้าน้อยครับ นี่ครับยุงเพียบเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือยุงด้านในนะครับออกมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้ผงซักฟอกผสมน้ำยาล้างจานเข้าไปฉีดนะครับ โอเคครับก็ มาให้ดูเล่นๆนะครับว่าช่วงนี้ทำไมหายหน้าหายตาไปนะครับก็คือเฝ้างัวไม่สบายนะครับเฝ้างัว นะครับตอนนี้หายไข้แล้วนะครับแต่ว่า มัน มีเขาเรียกอะไรนะ เป็นแผลที่ตรงข้อเข่าครับเหมือนกับว่ามันโดน ต้นใบกิ่งไม้ในนานะครับตำนะครับเป็นนาข้าวที่ตัดที่เกี่ยวข้าวแล้วครับมันจะมีตอไม้อยู่มันน่าจะโดนตอไม้ขูดหรือตำนะครับมันก็เลยเป็นแผลพอเป็นแผลปุ๊บมันก็เลย มีเชื้อเข้าทางแผลนะครับมันก็เลยทำให้งัวมันป่วย นะครับก็เลยตอนนี้แก้อาการ ไข้ไปเรียบร้อยแล้วครับแก้อาการป่วยอะไรเรียบร้อยแล้วฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้ก็เหลือแต่รอให้แผลมันแห้งหายครับตอนนี้ก็มีปัญหาคือแผลมันยังไม่แห้งได้สักทีครับก็เลยต้องใช้วิธีนี้ ครับนี่ก็ สภาพนะครับ หลังจาก ที่ยุงเจอน้ำผงซักฟอกเข้าไปนะครับ ร่วงมาเลยครับนี่คือ ยุงที่เหลืออยู่ ในมุ้งนะครับ ผมใช้น้ำ ผงซักฟอกผสมกับน้ำยาล้างจานนะครับแล้วก็ผสมน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ฉีดนะครับร่วงมาเลยครับ ก็ปลอดยุงนะครับคอกนี้สบายใจได้แล้ว เดี๋ยวตอนเที่ยงคืนมาดูอีกทีครับ รั่วครับ มุ้งยังมีรูรั่วอยู่นะครับ คือมุ้งยังมีรอยรั่วนะครับก็คือรั่วอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็ ด้านบนนะครับด้านบนที่ ผมบอก เมื่อคืนนะครับว่า นี่ครับยุงทั้งนั้นเลยครับ นะครับ ยุงทั้งนั้นเลย ครับ บินกันสนุกเลย มันมีรูรั่วตรงนี้นะครับ รูรั่วตรงนี้ รูรั่วตรงนี้ยังไม่ได้อุดครับเดี๋ยววันนี้ต้องอุดรูนะครับไม่นั้นยุงจะเข้าครับไม่มีผล ตรงนี้ก็เหมือนกันครับมีรูรั่วนะครับ ผมคิดว่าสเลนมันกันได้นะครับกันยุงได้ แต่ก็ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องอุดรอยรั่วดูนะครับถ้าอุดแล้วมันยัง มีก็แสดงว่าสเลนกันยุงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ตรงนี้อีกรูหนึ่งนะครับ รูรั่ว มันเป็นรูรั่วหลังของโครงสร้างหลังคาครับ นี่ครับยุงเยอะมาก <coughs> คือพูดง่ายๆว่าเมื่อคืนนี่ มันเหมือนไม่ได้กางมุ้งเลยครับผมลงมา ผมก็ต้องมาฆ่ายุงนะครับมาตบยุงให้วัวเหมือนเดิม นะครับ นี่สภาพของยุง ที่ผมฉีด น้ำผงซักฟอก เมื่อคืนนะครับ นี่ครับมันเยอะจริงๆ มันเหมือนกับไม่ได้กั้นมุ้งเลยนะครับ วันนี้ต้องแก้ครับวันนี้ต้องหาทางแก้ ครับเนี่ยครับนกยังเข้ามาได้เลยครับ ก็ดู ท่าทางแล้วมันน่าจะเข้ามาจากช่องนี้ครับช่องตรงนี้ นะครับแล้วก็อีกช่องมีช่องตรงนี้นะครับที่ยังไม่อุดเพราะว่าเมื่อคืนมันมืดนะครับ ผมทำไม่ทันแล้วก็มีช่องตรงนี้นะครับช่องหลังคาโครงสร้างหลังคา นะครับแล้วก็อีกช่องนึงก็คือช่องของสแลน นะครับเป็นช่องสแลน ที่มันขาดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะต้องซ่อม นะครับแล้วก็ อุดรอยรั่วทั้งหมดนะครับแล้วก็มีอีกรอยรั่วหนึ่งก็คือรอยต่อของ ตัวนี้ครับ นี่ครับซึ่งดูแล้วมันน่าจะเข้าทางนี้ด้วยนะครับทางอื่นก็ไม่มีนะครับมีอยู่ สามสี่ช่องนี้นะครับ แล้วเมื่อคืนผมก็ฉีดยุงนะครับ อะไร ฮะ ทำงานอยู่ อย่ามาชวนเล่นสินะครับ ก็ วันนี้นะครับ นี่ครับยุงเยอะมากครับทั้งยุงทั้งแมงภู่ครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องพอฉีดหมดแล้วก็จะลดปลดด่างนะครับปลดตาข่ายเขียว นะครับเอาขึ้นนะครับแล้วก็ ซ่อมนะครับก็ตามนี้ครับตอนนี้ก็วัวก็ นอนชดเชยครับเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนนะครับ ผมก็มาดูตอนนี้ก็จะประมาณ9 โมงกว่าแล้วครับก็คือ ไม่อยากเข้ามากวนมันนะครับเดี๋ยวมันจะหลับจะไม่หลับนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอ นะครับแผลก็เริ่มแห้งแล้วครับ นี่ครับ ไอตัวนี้มันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่ามันอยู่ติดแม่ครับ มันไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลยครับแต่ว่าตัวนี้เป็นแม่มันครับมันก็จะมาอยู่กับแม่ครับมันไม่ยอมอยู่กับคอกฝั่งนู้นครับ ถ้าอยู่คอกฝั่งนู้นอยู่ใกล้ๆกันนะครับมันก็ร้องอยู่นะครับผมก็เลยต้องตัดสินใจเอามาไว้กับแม่ครับ คิดว่ามันไม่น่าจะติดอะไรไข้เลยครับเพราะว่าไข้มันลดแล้วนะครับก็เลยต้องเอา มันมาพามันมาอยู่กับแม่ครับพออยู่กับแม่ปุ๊บมันก็อยู่นิ่งเลยครับไม่ร้องไม่อะไรเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าพออยู่กับแม่ปุ๊บผมก็เห็น ขนมันนะครับร่วงนะครับ น่าจะโดนอะไรขูดมานะครับ ผมก็ ฉีดยาม่วงเอาไว้นะครับ ฉีดเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก <laughs> มันวัวไม่เป็นไรนะครับ ฉีดเล่นเฉยๆตัวที่ป่วยก็คือตัวสีแดงครับ ตัวแม่มัน นะครับ ส่วนตัวลูกนี่มันจะมาอยู่ด้วยนะครับ มันไม่ยอมอยู่อีกคอกหนึ่ง ไม่ดูครับ มันเป็นรอยขีดนะครับ มันเป็นรอยขีดแต่ขนมันขึ้นแล้วแหละครับ แต่ว่าผมก็ ฉีดเล่นๆครับ ไม่มีอะไร ครับ ฉีดดูว่ายาม่วงเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้ดื้อครับ ตัวลั่นทุ่งชุดลั่นทุ่ง ตัวนี้ครับ ตัวฉีดแบตเตอรี่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะฉีด นะครับ